ล็อกเก็ต รุ่นก่อตั้ง บุญนิธิหลวงพ่อเพ็ชร์ วันนี้ครับผมจะพามาดูมวลสารในการที่ใช้อุดด้านหลังของล็อกเก็ตรุ่นก่อตั้งมูลนิธิของหลวงพ่อเพ็ชร์นะครับ อันนี้คือล็อกเก็ตนะครับ ซึ่งมาดูมวลสารครับ มวลสารก็จะมีเกศาของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็จีวรหลวงพ่อครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ฮะเป็นผงพระคะแนนของวัดระฆังครับ อันนี้ของแท้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแร่เหล็กน้ำพีครับ อันนี้ได้มาจากอุตรดิตถ์ครับ ได้มาจากวิหารนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ฮะเป็นพระปกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วครับ อันนี้ก็เป็นพระรอดนะครับ นี่ก็เป็นพระรอดครับ และอันนี้เป็นนางกวักครับ ซึ่งเนื้อตะกั่วสามอย่างนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงพ่อใช้แจกเด็กๆเมื่อสมัย สี่สิบ กว่าปีที่แล้วครับ มูลค่าต่อเหรียญนะครับ หลายพันอยู่ครับ อันนี้ แล้วก็จะมาดูในส่วนของพระที่จะต้องใช้ในการ ป่นเป็นมวลสารครับ อันนี้ก็เป็นบางขุนพรหมครับ ของแท้นะครับที่ให้ดูนี่คือของแท้แต่มีรอยแตกครับ แล้วก็จะมีนางพญา แล้วก็มีพระซุ้มกอ พระรอด อันนี้เป็นโพปกครับ แล้วก็จะมีพระจิรดานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้ขุนแผนครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของนางพญาครับ อันนี้นางพญานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนอันนี้คือสมเด็จของหลวงพ่อนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จของหลวงพ่อรุ่นแรกครับ อันนี้ก็เป็นงบอ้อยครับ เป็นเนื้อดินเผาครับ นี่ก็เป็นนางกวักครับ เป็นเนื้อดินเผาเหมือนกันครับ ซึ่งมวลสารถือว่าดีครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าพระปากน้ำนะครับ และอันนี้ก็เป็นพระกุของแม่กองนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของแผ่นทองนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นทองได้จากหลวงพ่อโตนะครับของวัดสะตือครับ รวมถึงของวัดอื่นๆครับที่หลวงพ่อท่านได้เก็บสะสมไว้ อันนี้ก็คือมีอายุน่าจะประมาณสัก โอ้หลายสิบปีครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ฮะเป็นขี้เถ้าธูปนะครับ หรือผงธูปครับที่ได้จากวิหารต่างๆครับ ที่มารวมครับคือเป็นขี้เถ้าธูปที่ใช้ในการปลุกเสกมาหลายพิธีมากครับของวัดไผ่หลิ่วและวัดอื่นๆครับ ถือว่าเป็นมวลสารที่ค่อนข้างเข้มขลังครับ สำหรับใครได้ไปถือว่าคุ้มครับชุดนี้นะครับ
ทั้งหลายเหล่านี้อันมีพระกุพระเครื่องเก่าทั้งหลาย รวมถึงเกศาจีวรแผ่นทองผงธูปและรัตนวัตถุมงคลทั้งหลายที่จะได้นำมาบดพีเป็นมวลสารเพื่อนำไปสักการะบูชา ให้สาธุชนได้ร่วมทำบุญในการจัดตั้งบุญนิธิหลวงพ่อเพ็ชร์วชิระมโนในครั้งนี้ หากในระหว่างการกระทำใดเป็นการประมาทพลาดพลั้ง ขอท่านทั้งหลายโปรดจง งดโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยสิทธิวาจาตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิกัมมังปสิทธิเตปสิทธิเตปสิทธิเตสัพพสิทธิภวันตุเตสมุหติสมุหตาสมุหเสนานะเคลื่อนมงคลพุทธรทะเลื่อนยะเคลื่อนหลุดหายด้วยพระพุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิ เสนานะเคลื่อนมงคลพุทธรทะเลื่อนยะเคลื่อนหลุดหายพระพุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิสมุหติสมุหตาสมุหเสนานะเคลื่อนมงคลพุทธรทะเลื่อนยะเคลื่อนหลุดหายด้วยพระพุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิสมุหติสมุหตาสมุหเสนานะเคลื่อนมงคลพุทธรทะเลื่อนยะเคลื่อน
ทิโจ มหาเตโช ธัมมจันโท รัสสะ โร สังฆตา รักขโน เส โท เห ระ ขันตุปาย โต ยิสังสยังสุ โค โน ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชา จรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธร มสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ เต นะสัจวัชเช นะ โส ทิเต โห ตุสัพพทาพุทโธ วิยพุทธรูปังปิมหา เต ชา มหา นุภา วัง ยา วาสา ส นา นิสังสยังโส โก โน ภะคะวะ มนุสสัตตา อัตตวิทาภินิหารสัมปันโน นิ